รูนี่หนุนเทนฮากคุมแมนยูต่อแม้ออกสตาร์ทย่ำแย่ เวนรูนี่ตำนานกองหน้าของสโมสร manchesterunited มองว่าเอริกเทนฮากควรได้โอกาสคุมทีมต่อไป และเชื่อว่าจะสามารถพาทีมกลับมาได้อย่างแน่นอน อนาคตของเอริกเทนฮากยังเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่คลุมเครือ โดยเทนฮากพาทัพปีศาจแดงออกสตาร์ทย่ำแย่สุดหลังเก็บได้ 8 คะแนนจาก 7 นัด และล่าสุดอยู่อันดับ 14 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม รูนี่ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงกุนซือบ่อยเกินไป และยังเชื่อว่าเอริกเทนฮากจะพาทีมพลิกสถานการณ์กลับมาได้ มันขึ้นอยู่กับเจ้าของสโมสรที่มองเรื่องนี้ ผมมั่นใจว่าเอริกเทนฮากคือผู้จัดการทีมที่มหัศจรรย์ เขาคว้าแชมป์ได้กับทุกทีม และกับแมนยูไนเต็ดด้วย เขากำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่หวังว่าเขาจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ เพราะผู้จัดการทีมมักตกงานบ่อยเกินไป และจากนั้นก็ต้องมาสร้างทีมอีกครั้งกับผู้จัดการทีมคนใหม่ ผมรู้ว่าเอริกเทนฮากกำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อปรับปรุงทีม ผมขอพูดถึงนักเตะอีกครั้ง ผมเคยพูดมาแล้วเมื่อฤดูกาลก่อน พวกเขาจำเป็นต้องทำให้ดีกว่าที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ด้วย เข้าสกัด เข้าถึงบอล เข้าถึงคุณ